สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาจังหวัดชุมพรค่ะ แล้วก็มาตามนัด หรือว่านัดหมายกับป้าเล็กลุงหมูมาเกือบ 2 ปีแล้ว วันนี้ได้มาอยู่ที่บ้านป้าเล็กและลุงหมูค่ะ จังหวัดชุมพรอำเภอทุ่งตะโกนะคะ และวันนี้ค่ะก็ ทั้งทีมงาน fahhai TV อายอดพี่ปลา แล้วก็ทีมงานหลาย ๆ ท่านก็มาที่บ้านป้าเล็กลุงหมูมีทั้งของฝากทุเรียนโอ้โหทุเรียนอร่อยมาก ทุเรียนสดทุเรียนกวนนะคะทุเรียนกวนก็ไปฝากแม่แดง แล้วก็ยังมีลองกอง และแถมยังเตรียมอาหารมื้อเที่ยงให้กับทีมงาน fahhai TV ด้วยนะหลังจากที่เราไปเปิดศูนย์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฟ้าก็ได้มาต่อที่จังหวัดชุมพรเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณในการต้อนรับจากป้าเล็กและลุงหมูและคุณพ่อด้วยนะคะ คุณพ่อของป้าเล็กด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านป้าเล็กลุงหมูแล้ว ป้าเล็กดื่มแล้วเป็นอย่างไร ลุงหมูนั่นดื่มแล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องให้พี่ปลาและก็อายอดเนี่ยนะ คุยเขี่ยหรือเรียกว่าคุยให้เจาะลึก ถึงก้นลึกของหัวใจของป้าเล็กและลุงหมูเลยว่าก่อนดื่มและหลังดื่มเป็นอย่างไร แต่สำหรับฟ้าเนี่ยอยู่ในใจหมดแล้วเพราะได้คุยกันตลอดนะคะ ก็ในช่วงนี้ไปพบกับป้าเล็กลุงหมูพี่ปลายอดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะ เราแวะมานะคะ อย่างที่ท่านผอ.ฟ้าได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านคุณลุงหมูนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะ คุณลุงหมูคุณป้าเล็ก ซึ่งเป็น ญาติของเรานะคะ เป็นญาติของ fahhai TV ของเราเป็นญาติของผอ.ฟ้านะคะ ที่ได้ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองตราม่วงชื่นมานานนะคะ แล้วก็มาเห็นตัวจริงคุณลุงหมูคุณป้าเล็กแล้ว เชื่อจริงๆนะคะว่า น้ำสมุนไพรก้านตองตราม่วงชื่นทำให้คนใต้ที่ผิวดำๆเนี่ยสดใสได้นะคะ วันนี้เรามาพบกับทั้งคุณลุงหมูทั้งคุณพ่อป้าเล็กแล้วก็ป้าเล็กด้วยนะคะ วันนี้นายอดมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงนะยอด
ได้ยินแต่พูดมานานนะแต่ไม่เคยมาเจอตัวจริงสักที
ทางที่จะมาถึง ค่ะ
ใต้ก็มาบ่อยแต่ไม่เคยแวะ ต่อไปนี้พอมาปั๊บต้องแวะเลยพอแวะที่นี่มีทุกอย่างเลยมีทั้งโอ้โหกล้วยเล็บมือนาง
มีนี่ด้วยนะยอด
มีทั้งลองกอง
ลองกองด้วยคุณผู้ชมคะลองกองก็เป็นลองกองสวนคุณลุงหมูเองใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้หวานมากหวานมาก
อ๋อ อร่อยคุณผู้ชมคะขออนุญาตนะคะ ชิมให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ ว่าลองกองที่นี่หวานจริงๆนะคะคุณลุงหมูบอกว่าลูกไม่สวย
เนี่ยเขาเรียกกินไม่เป็นอีกแล้วกินไม่เป็นอีกแล้ว
มันไม่ช่วย
เนี่ย
มันหมดแล้วมันหมด
นี่ขนาดหมดแล้วยังหวานนะคะ คุณลุงหมู นี่ยังหวานนะคะคุณผู้ชม
อย่างนี้ก็ว่าเรียกกินไม่เป็นเนาะ
ทำไมเหรอ
ครับ
กินเป็นไม่ต้องปอกเปลือก
เออ
มันถึงจะหวาน
อร่อยคุณผู้ชม
ครับ
หวานค่ะ นอกจากลองกองนะคะ ที่สวนคุณลุงหมูเนี่ยก็จะมี
นะ
ทุเรียนด้วยใช่ไหมคะมีทุเรียนแล้วก็มีกล้วยเล็บมือนางนะคะ มีกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้านี่ต้นสูงใหญ่มากคุณผู้ชมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ถามคุณป้าเล็กคุณป้าเล็กก็ไม่รู้ละคือกล้วยน้ำว้านั่นแหละแต่สูงใหญ่จริงๆนะคะคงจะเพราะดินดีนะคะดินอุดมสมบูรณ์
อันนี้ไม่ใช่น้ำว้านะ
อันนี้กล้วยเล็บมือนาง
เล็บมือนางเล็บมือขนาดนี้คิดดูสิขนาดไหน
แต่เล็บมือนางก็ ใหญ่มากคุณผู้ชมคะขออนุญาตค่ะ นี่คือกล้วยเล็บมือนางนะคะ ที่สวนของคุณลุงหมูคุณป้าเล็กนะคะ คุณผู้ชม คือเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ แล้วเข้ามาถึงที่บ้านเนี่ย เข้ามาคุณลุงหมูมาถามเราก่อนนะคะว่า เข้าไปได้ไหม ถนนไม่ค่อยดีว่าอย่างนี้นะคะป้าพยายามที่จะแหล่งใต้นะคะ คุณลุงหมูลงไปถามนะคะนำรถไปจอดรับเราที่หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใช่ไหมคะคุณลุงที่เขาเรียกทุ่ง
ครับ ทุ่งตะโก
ตะโกมหาวิทยาลัยเกษตรทุ่งตะโกนะคะคุณลุงไปรับเราที่หน้ามหาลัยแล้วก็ขับนำเราเข้ามาในสวน คุณลุงลงไปถามว่ารถจะเข้าได้ไหมใช่ไหมคะ โอ้ สมชายน้องสมชายคนขับรถตู้ของผอ.ฟ้าบอกว่าไปได้ครับ
ไปได้ไปได้
<laughs> แต่พอเข้ามาถึงข้างในนะคะขึ้นเขาลงห้วยแต่ก็บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมคะร่มรื่นต้นไม้เยอะสวนร่มรื่นทุกอย่างน่าอยู่มากนะนายอดนะ
ไปได้
เขาเรียกว่าสาวงามต้องอยู่ในป่า
โอ้เขาเรียกอะไรช้างงาม
ช้างเผือกอยู่ในป่า
ช้างเผือกอยู่ในป่าจริงๆนะคะ
ช้างมีงาอยู่ใกล้ถนน
นะ
ถ้าช้างหล่นคือช้างตาย
อันนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมารู้จักกันเป็นทางการนะคะ อันนี้ก็คือคุณลุงหมูนะคะ คุณลุงหมูนี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ62 ปีครับ
62 นะคะ แล้วก็ที่ถัดมานี่ก็คือคุณพ่อของคุณป้าเล็กนะคะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อนี่อายุเท่าไหร่คะ
โอ้
85 ยังแข็งแรงอยู่เลยคุณผู้ชมแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
ครับ
คุณพ่อนี่ยังเดินไปไหนมาไหนเองได้
นี่
ได้
แล้วได้ดื่มม่วงชื่นกับลูกมั้งไหมคะ
ดื่มก็สองสามขวด
ดื่ม
ไม่มาก
อ๋อ
อืม
ร่างกายก็ดี
ร่างกายแข็งแรง แล้วคุณป้าเล็กสวัสดีค่ะ คุณป้าเล็กคะคุณป้าเล็กนี่อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ 62ค่ะ
62 นะคะ
ค่ะ
คุณป้าเล็กนี่คุณผู้ชมคะ ตัวจริง ๆที่มาเห็นเนี่ย
อือหือ
อืม
คุณป้าเล็กเนี่ย ผิวนี่ใสจากข้างในเลยนะคะ ผิวนี่ใสจากข้างในเลย ไม่น่าเชื่อว่าคนใต้เนี่ย ที่เขาบอกว่าผิวจะดำใช่ไหมคะ
อืม
แต่พอมาเห็นป้าเล็กคุณลุงหมูเนี่ย ผิวไม่ดำนะคะคุณผู้ชม
ก็เลยพอ
เห็นไหมคะ เนี่ยคือที่ผิวไม่ดำเนี่ย เพราะว่าเปล่งออกมาจากข้างในจากภายใน ไม่ใช่ว่ามาทำมาถูนู่นถูนี่ผิวขาวไม่ใช่นะคะ ก็คือออกเปล่งประกายออกจากภายในก็คือสดใส สีสดใสคือไม่ดำนะคะ ผิดจากที่เมื่อก่อนก่อนที่จะดื่มม่วงชื่นนี้คุณลุงหมูบอกว่าผิวจะดำ
ครับ ดำ
ดำแล้วก็
ยับ เหนือยับกว่า
เหนื่อยยับ
ยับ
เนื้อหยาบ
เนื้อหยาบอ๋อเนื้อยับ
เดี๋ยวคนนั้นก็เนื้อ
อ๋อ
อ๋อเนื้อหยาบ
ยักษ์
อ๋อที่ว่ายับก็ไม่รู้อะไรอยู่
เนื้อหยาบ
<laughs>
เนื้อมันหยาบ
เนื้อหยาบไม่ใช่เนื้อยักษ์
อ๋อ คุณลุงหมูบอกว่าก่อนจะดื่มม่วงชื่นเนี่ยเนื้อจะผิวจะหยาบกร้าน
อ่า
แล้วก็ผิวดำนะคะแต่พอดื่มแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะเนี่ยเห็นเลยนะคะว่าผิวนี่ไม่ใช่คนผิวดำเลยนะคะ
อืม
ผมไม่กว้าง
ไม่ใช่คนผิวดำเลย
ขยับ
นี่แหละถึงได้บอกว่าวันนี้นะคะ ที่ท่านผอ.ฟ้าที่ได้บอกเอาไว้ว่านัดกับคุณลุงหมูคุณป้าเล็กไว้2 ปีแล้ว
<laughs>
วันนี้ได้โอกาสมานะคะ
ปีที่สองน้องกว่าได้มา
ได้มาแล้วนะคะ เพราะว่ามาเปิดศูนย์ใหญ่ภาคใต้ด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะจะปลาเองจะสอบถามเรียนถามคุณลุงหมูนะคะว่า
อืม
ก่อนที่จะดื่มม่วงชื่นเนี่ย คุณลุงหมูมีโรคประจำตัวมีอาการอะไร ที่เป็นชัดเจนเลยนะคะ มีอะไรบ้าง
ที่เป็นชัดเจนก็คือดิดดวงทวาร
ฤทธิ์สีดวงทวารคุณผู้ชม
อ๋อลิ้นสีดวง
ตักไอ้โรคปวดเมื่อยนะ
ปวดเมื่อย
โรคปวดเมื่อย
ครับ
ฤทธิ์สีดวงทวารหนักแล้วก็โรคปวดเมื่อย
ครับแล้วก็อยู่มาตอนหลัง
ครับ
เนี่ยไปเที่ยวไปบ้างงานมาแล้วก็บอกตรงๆว่ากินเหล้าอะนะกิน
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่า
เหล้า
อืม
แล้วก็มานอนไม่ได้อยู่เป็น10 วัน
อืม
อืม
มันพอนอนดึงดุงนอนดึงดุงนอนดึงปิดตู้ไปเลยไม่ได้ต้องนอนตู้เปิดไว้เนี้ย
อืม
ยังไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเล่ไม่ได้ไปหาหมอกัน
อ๋อก็คือ
ซึ่งก็ดูเน็กดูตัวทัดอยู่
อ๋อ
ดูตัวทัดเสร็จแล้ว ยังไม่สั่งแล้วก็ยังไม่สั่ง
อ๋อดูโทรทัศน์ที่เห็นโฆษณาม่วงชื่น
เห็นโฆษณาของหลวงพ่อนี่แหละ
เห็นผอฟ้านี่แหละ
แต่
แต่ยังไม่ชัด
อ๋อ
ยังไม่สั่ง
ยังไม่สั่ง
ยัง นี่เอาถือ <laughs> บ่ทัดอื่นได้ป่ะ
อ๋อ ไหนคะไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ย
สมุนไพรก็
ไม่ต้อง
ชื่อ
กินสมุนไพรก็ตัวอื่นอยู่
บอก
ตัวอื่น
กินอยู่มีกี่ขวดแต่วันนั้นเอากิน
ใช่เวียน
ถึงบอกเล็กนะว่า ถ้าตัวเองไม่สั่งนี่เดี๋ยวสั่งเองนี่
อ๋อคุณผู้ชม
ก็ตัดสินใจสั่งมาสองขวด
ครับสั่งมาสองขวดตั้งแต่วันนั้นก็เริ่มลืมเลย
อ๋อ
ครับเริ่มดื่มมาเป็นนี่ไม่รู้กี่ลังแล้วแหละ
อ๋อก็คือ คุณผู้ชมคะลุงหมูบอกว่า
ครับ
อาการเนี่ยคือเป็นริดสีดวงทวารหนักแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นนะคะแล้วก็ปวดเมื่อยแล้วก็ผิวก็จะหยาบกร้านแล้วก็ดำนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณลุงหมูนี่ก็เปิดดูทีวีพอเห็นโฆษณาเห็นรายการผอฟ้านี่แหละนะคะโฆษณานะคะก็มีน้ำสมุนไพรก้านตองตราม่วงชื่น
อืม
คุณลุงหมูก็ถามป้าเล็กป้าเล็กก็ตอนนั้นก็สั่งน้ำสมุนไพรตัวอื่นมาดื่มอยู่แต่คุณลุงหมูก็บอกจะสั่งไหมตัวเนี้ยจะสั่งไหมม่วงชื่นลองดูไหมเพราะดื่มตัวอื่นมาแล้วก็ยังไม่มีความรู้สึกอาจดีขึ้นหมายถึงไม่ตอบโจทย์
อ่าอ่าใช่ เออ ครับ
ก็คุยกับคุณลุงป้าเล็กป้าเล็กก็บอกเฉยๆอยู่
อืม
คุณลุงหมูบอกถ้าไม่พูดอะไรเดี๋ยวจะสั่งแล้ว2 ขวดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็
สรุปแล้วตกลงสั่ง2 ขวด
ผมก็ตัวเองแน่นมันแน่นไหมที่มาที่จิตใจมาตรงนั้นน่ะ
อืม แน่น อืมคือแน่นแน่นนะคะแน่น
แน่น กินก็ไปขวดกว่าที่ดีเจใช้มา
อ๋อ
ถึง ดีเจใช้ทำมาจะ มันดีขึ้นมาไหม
อืม
จะบอกว่าดีก็บอกไม่ได้จะไม่ดีก็บอกไม่ได้คือช่วงนั้นยังมันยังปรับ
อ่า เออ
ครับ
ไม่ได้
เพิ่งกำลังปรับ
นั่นแหละ
อืม
ถึงก็นี่กินมาไปได้ดี
เริ่มนอนหลับ
บาย
เริ่มนอนหลับสบายหลับลึก
ครับครับ
แล้วก็ปวดเมื่อยก็เริ่มน้อยลง
ปวดมือก็หน่อย
น้อยลงนะคะแล้วก็ริดสีดวงทวาร
ครับ เดี๋ยวจะดวงตะวันนี้
ยุบไหมฮะ
จะถือว่าให้มันก็คงจะไม่ให้พุทธหน้าแต่ว่ามันจะไม่เจ็บมันจะไม่ปวดไม่ได้แหละ
อ่า อ๋อไม่อักเสบ
ไม่มีอ่ะ
ไม่อักเสบก็คืออาการลดลง
ครับ ครับ
ยุบลงไม่อักเสบไม่เจ็บเหมือนเมื่อก่อนอ๋อแล้วก็
ครับครับยุบลงครับ
ผมเดินตลอด
พอดื่มไปณปัจจุบันเนี่ยคุณลุงหมูเนี่ยดื่มไปกี่ปีแล้ว
ต้องคุยลุงหมู ไม่ต้องคุยคนอื่น
ปีหมดนี่ไม่หมดเลย
นะ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
ปีกว่า
ปีกว่ากว่าปีกว่ากว่า
แล้ว นับไม่ถูกแล้วว่ากี่ขวด
ปีกว่าปีกว่า2 เดือนแล้ว
เออ
อ๋อ
ปีกว่า 2 เดือน
แล้ว ณปัจจุบันอาการโดยทั่วไปคุณลุงหมูคะจะตอบได้ไหมว่าที่ว่านอนไม่หลับพลิกนู่นพลิกนี่หลับหลับตื่นตื่นปวดเมื่อยอะไรที่มันมีปัญหาเนี่ย
ครับปวดเมื่อยถ่ายก็ลำบาก
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
ไอ เรื่องอื่นไม่มีแต่ว่า ไอ้เคล็ดเหมยนี่คือเราทำงาน
ทำงานหนักทำงานหนักทำสวนเออ
มันก็ต้องมีธรรมดาครับ บางทีก็เคล็ดบ้ามั้งบางทีก็ฆ่ามั้งมันธรรมดาแหละครับ
อืมค่ะ
นี่
แต่ที่หนูเห็นเนี่ยคุณผู้ชมคะต้องขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงนะคะที่เห็นเนี่ยก็คือตรงขาคุณลุงยกขาขึ้นได้นะคะคุณผู้ชมคะ
อ่า
เส้นกอด
นิดนึงนะคะ
เนี่ยเส้นเลือดก็
เส้นเลือดขอดของคุณลุงเนี่ยเป็นกลุ่มเลยคุณผู้ชมคะเป็นกลุ่มนะคะ
เป็นกลุ่ม บอกว่ามันอยู่กดเข็ดกดเข็ดหมดอ่ะ
อ่า ค่ะเป็นกลุ่มแล้วทีนี้ถามคุณลุงหมูเนี่ยคุณลุงหมูบอกว่าก่อนที่จะดื่มม่วงชื่นเนี่ย เส้นขนาดเท่านิ้วมือ
ทางนิ้วมือ
เท่า
เนี้ยเส้นมาแบบนี้เลย
นิ้วชี้เลยนะคะขนาดนี้เลยนะคะคือเส้นจะใหญ่มากนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มเนี่ยเขาเรียกว่าคดเคี้ยวพันกันอยู่นี้นะคะแต่พอดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นไป
ครับ
คุณลุงว่า
นี่บางวันก็ไม่ไหลเห็นเลย
ยุบลง บางวันนี้ยุบไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไหลเห็นเลย
ก็คือนับก่อนที่จะดื่มกับตอนนี้นะปัจจุบันนี้ก็คือเรียกว่ายุบไปเยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็เส้นนี้หายไปเกือบหมดแล้วก็เหลืออยู่เส้นนี้บางวันก็หายไป
ครับเนี่ยเรื่องนี้ แต่บางวันก็ให้ไปเลยไม่มันไม่หนุนขึ้นมาเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่ในวันนี้เห็นขึ้นมานิดหน่อยแล้วนี่
ค่ะ
บางวันไม่ไหลเห็นเลย
อ๋อก็คือยุบไปเลยนะคะ
นั่นเลย
เนี่ยคุณผู้ชมคะนี่เองนะคะขออนุญาตคุณผู้ชมเห็นไหมคะบางวันนี้คุณลุงหมูบอกว่ายุบไปเลยมองไม่เห็นเลยแต่ทีนี้
จะไม่เห็นเลย
คุณลุงหมูพอจะเข้าใจไหมว่าทำไมเส้นเลือดขอดยุบคุณลุงได้ดูรายการของผอ.ฟ้าประจำแล้วก็รายการของอาจารย์อุบล
ก็เนี่ยก็กินกับเส้นเลือดแบบเลือดมันจะซี่ได้ดี
<laughs> เพราะว่าในน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นเนี่ยจะมีกระชายดำผสมอยู่
ใช่ใช่
นะกระชายดำตัวกระชายดำเนี่ยจะไป เกี่ยวกับหลอดเลือด
ครับ
ช่วยทำให้หลอดเลือด
ผมว่าเลือดมันจะซี่ขึ้นมันจะไม่แค้นนะไม่คนนะ
ไหลโฟลว์ดีขึ้น อ่าไม่ข้นไม่ข้น
เนี่ยแต่ว่ามันจะเดินได้ดี
ทำให้เส้นเลือดไม่อุดตัน
เนี่ย มันจะมีเนี่ยเมื่อก่อนต่ำนี่ขึ้นเลย
อืม
มันจะขึ้นเป็นมกเป็นมกเป็นมกไว้
อ่า อู้ที่ผิวคุณลุงนี่ไม่ใช่คนดำเลยนะคุณผู้ชมเขาว่าม่วงชื่อนี่เขาไปไล่พวกขับ
ครับ
สารพิษขับไอ้พวกไขมันในเส้นเลือด ทั้งหมดนี้ก็คือทำให้เราเส้นเลือดทุกอย่างเนี่ยไหลเวียนดีไหลเวียนดีแล้วเส้นเลือดขอดก็หายไปด้วย เห็นไหมคะแล้วทีนี้
เนี่ ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบเนี้ย
เออ
แต่นี่ไม่ใช่ก้อนนะแบบเนี้ย
เส้นเส้น เส้นนี่แย่งกันขึ้นเลยเนาะ
ครับครับ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ไม่นี่คือว่าอายุแกก็หมานี่มันก็มันยังมีครับ
ทีนี้ แปด สิบเท่าไหร่แล้วล่ะ85
85
85 แล้ว
85 กันนะทีนี้มาทางคุณป้าเล็กบ้างนะคะคุณผู้ชมคะป้าเล็กนี่อายุเท่าไหร่คะ
62 ปี
62 ปีนะคะ
จ้า
แล้วคุณป้าเล็กก่อนจะดื่มม่วงชื่นเนี่ยคุณป้ามีอาการอะไรบ้างทั้งร่างกายมีสาเหตุจาก
เป็นหนังตัวอะไรปะเล็กเป็นหนังตัวบนหนังควาว่าเป็นหนังตัวอะไรเจ็บหัวปวดหัว
มี ปวดหัวประจำเลย
เคล็ดเหมย
ปวดเมื่อย
หูอือ
หูอื้อปวดหัวหูอื้อก็ทำให้ปวดหัว
ตาอะไรไม่ค่อยแหลเห็นมองเห็น
ตาพร่ามัว
ปวดท้องหมดลูกก็ได้ลืมบอกหมดลูกด้วยเป็นหมดลูก
แล้วก็จะมีปวดท้อง มดลูกเกี่ยวกับมดลูกด้วย
จ้าหมดลูกด้วย
แล้วก็ริดสีดวง
ติดดวงด้วย
ริดสีดวงด้วยนะคะสำหรับคุณป้าเล็ก
เป็นทุกอย่าง จ้า
ก็มันหนังตรงนี้มีกับดาบตัวเนี้ยอังอยู่นะหนัง
อืม
นอนทั้งวันอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่จะไปไหนแล้ว
ครับ
ไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
มอไซค์ก็ไม่ขี่
นั่งไม่ได้เจ็บ
มัน
เจ็บปวด
ไปไม่ได้
3 ปี
ขับรถไม่ได้
ปีน้องปลา ไปไม่รอ3 ปีเนี่ยมากินมงชืนปลาเล็กเดินได้รถร่วนเลย
อ๋อแล้วก็ริดสีดวงก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วไม่อักเสบไม่เจ็บไม่เจ็บนะคะแล้วก็หูอื้อล่ะคะ
หูอื้อก็ดีขึ้นไม่อื้อแล้ว
ไม่อื้อแล้วนะคะ
แต่ก็เจ็บปวดเจ็บตาประจำ
อันนี้ก็อาการที่บอกมานี่ก็คือ
ดีทุกอย่างเลยที่กินเข้าไปกินมองถึงเข้าไปก็ดีทุกอย่าง
แต่ที่แน่ๆจะถามคุณป้าเล็กเนี่ยคุณป้าเล็กนี่เป็นคนผิวสีนี้หรือผิวดำกว่านี้คะปกติ
ดำเลยดีขาว
ดำเลยนะโอ้คุณผู้ชมคะ ป้าเล็กเนี่ยคนใต้เนี่ยเป็นคนที่ผิวดำดำมากเลย
เมื่อติดแต่งงานเนี่ย
เนี่ยขาวนะ
แต่งงานถ้าหลวงมู่หน้าถึงเข้ามาวันเดียวแหละเจ้าเศร้าดีว่า อยู่ช่วยนั่นได้ถึงผอกันนี่แหละผอแล้วอยู่ช่วยเพื่อ
เนี่ยแต่คุณป้าเล็กนี่กับคุณลุงหมูเนี่ยแต่คุณป้าเล็กยังขาวกว่าลุงหมูอีกนะคะแต่ว่าทั้งคุณป้าเล็กคุณลุงหมูเนี่ย ผิวจะขาวขึ้นจะขาวจากข้างในคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณป้าเล็กลองแชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะคะว่าก่อนหน้านี้
ป้าเล็กเนื้อเหี้ยวหมดเลยเนื้อเหี้ยวตรงนี้ว่าแม่ กูจะตายต่อเรื่องนี่มันเหี้ยวแบบนี้ เจ็บปวดเจ็บตาหนังโรงเสียใจเนี่ยโรงเลยหนังโรงเลยเป็นนี่ไม่รอด หนังโรงเลย
มันว่าเพื่อว่าแบบ ยังอีกกี่วันตายกันได้ทุกปงว่าอย่าเพิ่งตายตาลูกเอ้ย
ลูกเอ้ยมาเดียวแหละว่าอย่าเพิ่งตายไหมเอ้ยว่าทำไรไม่ได้ยู่ทำหนังที่ก็มันกินก็อย่างดีวะ
โอ้
จริงกินม่วงชื้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะว่าทำงานได้ขี่รถได้แล้วเดี๋ยวว่าหนังว่าเอ้ยผันนี้ได้ใหญ่หมด ว่าเลยจะกินเรื่อยๆไปเลย
ช่วงที่จอดับเลยเนาะเล็ก รังมาไอ้เนี่ย
กระวนกระวายกลัวจะหมดกลัวไม่มีกิน
กลัวจะไม่มีกินนี่
ไม่ใช่หมดกลัวว่าไม่รู้จะซื้อตรงไหน
ไม่รู้จะติดต่อตรงไหนใช่ไหม
ถึงใจที่จอดับใจได้เราก็ไม่รู้นี่นะ
ดับ2 เดือนแต่ก็ได้กินไม่คาดนะแต่กินมาแล้วไม่เคยหยุดตักวันเรื่องนี้กินทุกวันเลยทำงานได้
ทำงานได้ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยไม่กระสอบกระแสเหมือนเมื่อก่อน
มันเหมื่อยจริงแต่ว่าเราไปทำงานของวันต่อวันมันก็เหมื่อยมี
เมื่อยพอพักก็หยุดไปไม่ได้มีไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเกิดขึ้น
มันก็ดีขึ้นมา
ผมว่ากินกันแต่ตั้งโมงจืดนี้ ดีขึ้นมาหมาแล้ว
กินเลย
ดีขึ้นมาหมา
กินทุกวัน
ค่ะแล้วคุณพ่อนี่ก็คุณพ่อนี่หน้าตาหล่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แน่ๆตีคุณพ่ออีกแล้ว
คุณพ่อหน้าตาหล่อคุณพ่อเป็นคุณพ่อของป้าเล็กนะคะอายุ 85 ปีแต่ยังดูแข็งแรงมากนะคะแข็งแรง
แข็งแรงต้นเรียนอยู่คุณหมอ
ยังขึ้นต้นทุเรียนอยู่เลยคุณผู้ชมคะโอ้แข็งแรงนะคะครอบครัวแข็งแรง
ยังมีเรียนทำอยู่นี่
ทำเรียนปีได้ปีห้าแสนเมื่อไงตังหนูเนี่ย
โอ้ โอ้โห นี่แหละคุณผู้ชม
ขนาด 80 กว่าแล้วนะ
จ้าไปทำ
ใช่
ยังขึ้นต้น
เรียน
อ๋อ
ทุเรียนอะไรได้
จ้า
รู้ไม่เคยเอาเต้าแม่พอ
อืม
อ๋อ
ไม่ว่าคนไหนไม่เคยเอาได้มีแต่พอจะให้รู้
โอ้รายได้ดีด้วย
อยู่กรุงเทพพอยังส่งไง
ครับ
ซื้อ
พ่อ
ต้อง
บ้าน
ผมให้
มีฝ้าแล้วนะคะเมื่อก่อนก่อนที่จะดื่มม่วงชื่นเนี่ยหน้าดำเป็นฝ้าก็คือฝ้าที่ว่าเนี่ยคือฝ้าเลือดเพราะว่าอะไรเพราะว่าม่วงชื่นน่ะมี กระชายดำนะคะที่เกี่ยวกับเลือดที่ก็ไปทำให้เส้นเลือดไหลเวียนดีนะคะไป
ครับ
เกี่ยวกับระบบเส้นเลือดการไหลเวียนเส้นเลือดดีแล้วก็ทำให้ฝ้าเลือดนี่หายไปได้ก็คือเกี่ยวกับเลือดนั่นเองเห็นไหมคะว่า
คนเราก็บอกอะไรจะก็แล้วแต่มันจะดีจากข้างในออกมา
จากข้างในออกมา
จ้าจริง
ถ้าจากข้างในไม่ดีแล้วมันก็ไม่ดี
ครับสมุนไพรนี่มันต้องกินเรื่อยๆ
พอข้างในดีมัน ครับ
ครับ
ต้องกินด้วยเพราะว่าคุณผู้
ต้องกินเรื่อยๆ
กินเรื่อยๆนี่ต้องกินเรื่อยๆ
ชมหลายท่านบอกว่า ถ้าดื่มแล้ว
กินเรื่อยๆนั่นแหละ
ถ้าดื่มแล้วต้องดื่มตลอด
ใช่
บางคนเอาไปส่งขวดแล้วเขาก็ไม่เอาก็ไม่หวาเขา
บางคนก็ไม่กินมันนั่นแหละ เพราะว่ากินแล้วต้อง
ครับ
นะ
กินรสนี่แต่เรากินเพื่อสุขภาพ
แต่นี่ตัวเองคิดว่ากินไปเรื่อยๆอายุป่านนี้ถ้าเราไม่กินสมุนไพร สมุนไพรก็ไม่ใช่ดีทุกอย่าง
มันอยู่ที่
กินมาหมาไม้นักหน้าแล้วเรื่องกินนะ
น้ำอันอยู่ที่อันไหนที่มันจะถูกกับเราเนาะ
นั่นแหละ
บางคนยิ่งกินยิ่งไปใหญ่เลยไม่รู้
อืม
คุณผู้ชมคะนั่นก็เป็น ที่ป้าเล็กได้แชร์นะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าก่อนจะดื่มม่วงชื่นแล้วหลังดื่มม่วงชื่นเนี่ยสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ยังเห็น คุณป้าพี่สาวน้องสาวป้าเล็กนะคะยังแซวๆอยู่นะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยป้าเล็กไปไหนก็ได้คุณลุงหมูไม่เคยว่าไม่เคยห่วงนะแต่ตอนนี้ผิวสวยผิวผ่องขึ้นมาเนี่ยคุณลุงหมูมีห่วงนะมีถามนะ ไปไหน
เอามีตามใช่ไหม
มีถามว่าไปไหนไปกับใคร มีด้วยเหรอคุณลุงหมู ฮะ
มันมีมั้ย
<laughs> มีมั้ง
มันจะไม่มีเลยมาได้พวกเมียนะ
มัน เออ
เอาก็เมื่อก่อนไม่เห็นคุณลุงหมูถามเลยอ่ะ
เนี่ย
มันก็ไม่ไปอ่ะ
ฮะ
ไม่กินม่วงชื้นไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
ไปได้อะขี่รถไม่ได้
อ๋อพอกินม่วงชื่นแล้วขี่รถได้
ทีนี้ก็พอกินม่วงชื้นแล้วขี่รถไปบ้านผอไปบ่อย
ไปบ่อย
เดี๋ยวแกงไปให้เอาได้ไปให้ผอเนี่ยไปบ้านผอ
แข็งแรง คุณลุงหมูก็เริ่มสงสัยไปไหน
ไปไม่รู้ไปบ้านผอ
อ๋อ
แซวกันเล่น
แซวเล่นนะคะแต่ว่า
ครับครับ
คนเรามันเรื่องธรรมดา
คุณป้าเล็กก็
ครับ
ในเมื่อ แหมภรรยาสวยมันก็ต้องห่วงกันบ้าง
น่า
เมื่อ
ไป
นะ
ก่อนเดินไปไหนคนก็ไม่มองมันดำก็ลือใครไม่รู้อะ
ไป
ไปแล้ว
ไปมังอะนะ
แซวนะคะแซวคุณลุงหมูเพราะว่าตั้งแต่ป้าเล็กผิวใสขึ้นสวยขึ้นนี่ก็ ทำให้คุณลุงหมูชักจะห่วงนะคะไปไหนบ้างไปไหนแต่ก็รู้ว่าไปหาพ่อนั่นแหละนะคะเพราะว่าที่คุณลุงหมูบอกว่าป้าเล็กเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยขับรถไม่ได้เพราะว่าเป็นริดสีดวงทวารนั่นเองนะคะริดสีดวงทวารหนักเนี่ยทำให้เรา ที่เขาโฆษณากันว่าลมมันเย็นน่ะไม่ยอมนั่งอ่ะเพราะว่านั่งแล้วเนี่ยมันจะเจ็บริดสีดวงนะคะจะเจ็บนั่งก็ไม่ค่อยได้ขับรถก็ไม่ได้นะคุณลุงหมู
ใช่
แต่พอดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองม่วงชื่นแล้วเนี่ยคุณป้าเล็กเนี่ยโอ้ยนั่งก็สบายขับรถก็ได้แล้วก็ไปขับรถเครื่องใช่ไหมคะไปหาพ่อบ่อยๆนะคะไปเยี่ยมพ่อที่บ้านแล้วก็คุณลุงหมูก็เลยเป็นห่วง
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าน้องสาวป้าเล็กนี่ก็แซวๆนะคะ พักนี้ตั้งแต่เมียขาวขึ้นเนี่ยห่วงจังเลยนะ
ป้าชื่อป้าเอียด เห็นเหตุการณ์ป้าเล็กตั้งแต่มาอยู่กันหมดสมัยก่อน ตั้งแต่ว่าป้านี่ยังไม่เคยได้สร้างเลย เป็นดึกดำบรรพ์เลยอะ แบบว่าตั้งแต่พอแกเริ่มกินกะอะไร ม่วงชื่นนี่ใช่ นั่นแหละ ตั้งแต่แกเริ่มกินนี่ แกดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แล้วเมื่อก่อนนะแกไปเที่ยวหาหมอทั่วหมดเลย พอแกเป็นลิ้นเปื่อย แล้วถึงแกเคล็ดแกเมื่อย แล้วแกแพ้ยา แกเป็นหมดทุกโรคนี่ แกเคล็ดแกเมื่อย แล้วแกไปไหนเขาไม่ได้เลย แล้วแกอยู่นะผิวดำ เหมือนแต่ที่น้องฟ้าว่าที่แกถ่ายแลเนี่ย ดำเมี่ยงเลยอะ ไปไหน ซึ่งแกแพ้ยา กับยาเขาฉีดยาเรียนยาอะไรนี่ แกก็อย่างนั้นเลย ดำเหี้ยมเลยอะ หน้าแกนี่ขึ้นฝ้าขึ้นเลย พอว่าแกกินม่วงชื่นนี่นะ อยู่ประมาณละสักเดือนกว่าๆ หรือแก 2 เดือนได้นะ อาการแกนี่ดีขึ้น ดีขึ้น พอแกออกไปเที่ยวงานสังคม ออกตามนู้นนะ ข้างนอกนะ เพื่อนๆ เห็นนะ อย่างนั้นเลย ว่าพี่เล็กพลูพิษขึ้นครันพึดนี่ พิษแผล พิษจะโมก้อนครันพึดแหละ ผิวจะใส หน้าตาแกไม่ได้ใช้ครีมใช้อะไร แต่แกสวย แกหน้าแกมาหายเลยนี่ แกหายเลย แกดีเลย ถึงแกชวนป้าเอียดเนี่ย ว่ากินมั่งตาหนูเอียด กินตาเลยจะดีนี่เลยนี่ แล้วไม่ได้เห็นแกหลายวันเลยนี่ แกย่างเปล่งเลยนี่ แกสวยจริงเลย แกดีขึ้นครันพึดเลย ดีขึ้นครันเลยแหละ ปิดตาเลย แลก็คราวกันนะ คราวกันตะป้าเอียดเนี่ย แต่ว่าแลแกที่แกอยู่ ป้าแก่เลยหัวขาวหมด เป็นรุ่นน้องไง ถ้าพูดถึงในหลักสักปีก็แกเป็นนั่นแหละ รู้เป็นพี่นี่เป็นน้อง ไม่มาโดนไอ้นี่ ดีพุดเลยเนี่ย ถ้าใครที่ว่าต้องการอยากจะกิน อยากจะได้ตามพี่เล็กนะ ให้ชวนเชิญกันทีซะ ป้าเองก็กินกัน แข่งกับป้าเล็กที
ปรับสมดุลละลายไขมัน ต้านไวรัสสกัดกั้นเชื้อร้ายมะเร็ง สรรพคุณมากมี เป็นของดีราคาไม่แพง อ่อนเปลี้ยเพลียแรง กลับแข็งแกร่งขึ้นได้ทันใด อย่ามัวลังเล การลังเลคือล้มละลาย สุขใดเท่าร่างกาย ปลอดภัยปลอดโรค ละลายไขมัน ต้านไวรัสสกัดกั้นเชื้อร้ายมะเร็ง สรรพคุณมากมี เป็นของดีราคาไม่แพง อ่อนเปลี้ยเพลียแรง แข็งแกร่งขึ้นได้ทันใด ต้านไวรัสสกัดกั้นเชื้อร้ายมะเร็ง สรรพคุณมากมี เป็นของดีราคาไม่แพง อ่อนเปลี้ยเพลียแรง กลับแข็งแกร่งขึ้นได้ทันใด อย่ามัวลังเล การลังเลคือล้มละลาย สุขใดเท่าร่างกาย
ปลอดภัยปลอดโรค
สุขภาพ
ดูแลกันไว้เถิด
สุข
ภาพดีเลิศมีค่ายิ่งกว่าทอง
สุขสมหวังทุกท่านมาดื่มก้านตอง อย่ามัวลังเล
การลังเลคือล้มละลาย
สุขใดเท่าร่างกาย ปลอดภัยปลอดโรคเย้
กินน้ำตับ ดีจริงๆเดียวเลย